มึงสิมึงบอกว่ามึงเป็นเป็นคนจบสูงอะปริญญาโทปริญญาอะไรเออ
ครับมันนั่งฟังอยู่แม่
เออนี่เหรอคนจบสูงนี่เหรอ
แม่มันนั่งฟังอยู่
อ่าผู้ดี
มันนั่งฟังอยู่อีหยาดนั่งฟังอยู่
เออ นั่งฟังให้มันมาฟัง
ครับ
ให้มันมาฟัง
ครับ
นะฮะ อ่าอยากเจอกูก็มาเลยนะ
ครับ
นะ อ่า
แม่ของขึ้นแล้ว
นะ ไม่ใช่ที่แม่ต้องดุต้องด่าต้องว่าเนี่ยเอาไปใช้ดุลวินิจคิดพิจารณาตัวเองนะฮะไม่ใช่ออกมาตอบโต้นะฮะหลายช่องต่อหลายช่องเขารังเกียจคุณ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะฮะถ้าฉันไม่เตือนสติคุณคนรอบข้างเตือนสติคุณไม่ได้ก็ต้องเป็นคนข้างนอกเข้ามาเตือนสติคุณจะฟังไม่ฟังก็สุดแล้วแต่ถ้าคนกินข้าวหรือมีความคิดมีความคิดเห็นหรือว่ามีใจเป็นธรรมหรือว่ามี เขาเรียกว่ามีพระในใจอ่ะนะเออเขาจะต้องเบาบางและจะต้องหยุดพูดไม่ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเองว่าตัวเองนี่ดีกว่าคนอื่นหรือยังนะ
ครับ ครับ
ตัวเองอ่ะดีหมดแต่คนอื่นอ่ะชั่วหมดมันใช้ได้เหรอคนแบบนี้ฮะ
ครับ ครับ
เออการที่รอลงอาญาตรงนี้สองปีอ่ะคุณออกมาเพ่นพ่านมาด่าเขาไปไล่แจ้งคมแจ้งความอ่ะมาทำถูกไหมเออมันสร้างปัญหาให้สังคมเยอะแยะไปหมดนะคะ
ครับ
เออนะคะคุณยังไม่รู้อีกไหนบอกว่าเก่งเก่งกฎหมายจบสูงเป็นคุณนายนะเป็นผู้ดีผู้ดีเขาไม่มาหาทำแดกแบบนี้หรอกนะกูจะบอกมึงให้
อืม ครับ ครับ
นะเออผู้ดีมาจากไหนบ้านเช่าข้าวซื้อนี่นะเออ
ครับ
ไม่ใช่กูไม่รู้จักมึงไม่ใช่กูไม่รู้ประวัติมึงนะไอ้รถที่มึงขี่ก็ผ่อนงวดหมดยังถ้าเป็นของกูนะกูไม่ได้ดูถูกรถรุ่นที่มึงใช้กูปลูกกูหงายท้องปลูกสะระแหน่ไปได้อีชิบหายมาอวดเก่งเออ
ครับ <laughs> เห็นภาพแล้วครับคุณแม่
เออ มาอวดเก่งแล้วมึงรอแล้วกันอีกสองนะคะจากกกอกยูทูบเบอร์อีกสองมึงไปพาดพิงไปว่าเขาหน้ามึงก็ไหนมึงบอกว่ามึงรู้กฎหมายแล้วฉะไหนเอาลูกเขาไปโชว์ขนาดนั้นล่ะคะเออไปว่าช่างพงไปว่า
<laughs> อื ม ครับ
นายโพธิ
ครับ
อะมึงรอแล้วกันไม่ใช่มึงไปขู่เข้าไปเต่างอยเข้าไปสถานีตำรวจเต่างอยวันนี้นะคะกราบขอโทษสภ.เต่างอยดิฉันอยากถามเจ้าหน้าที่เต่างอยหรือผู้กำกับเต่างอยนะคะอันนี้เสียงจาก
ครับ
เอฟ ซี ข้างนอกนะคะขอถามให้พี่น้องประชาชนหายข้องใจหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ
อะท่านผู้กำกับเต่างอยคะ
ครับ
อีไอ อีการากินีหรืออีหมีควายคนนี้ที่เข้าไปแจ้งความในสภอ.เต่างอยเขาบอกว่า เขาเข้าไปเจ้าหน้าที่ของสภอ.เต่างอยเป็นพรรคพวกของเขาเขาถึงได้มาโจมตีประชาชนดิฉันถามว่าโรงพักที่ท่านอยู่น่ะมันเป็นของประชาชนใช่ไหมคะใช้ร่วมกันทั่วประเทศใช่ไหมคะฉะไหนต้องยึดให้ อีกาลกินีหรืออีหมีควายคนนี้อ่าเข้าไปครอบคลุมครอบงำเกี่ยวกับหน้าที่การงานของท่าน
ครับ
ไปนั่งไลฟ์สดในสพอเต่างอยหรือโรงพักเต่างอย
ครับ
ผ่านหน้าโซเชียลทำได้เหรอคะมันผิดกฎผิดระเบียบผิดวินัยหรือเปล่าคะ
ครับ
ถ้าคุณไม่เดินเรื่องจุดนี้ดิฉันจะเป็นผู้เดินเรื่องถือหนังสือไปด้วยตนเองที่กรมตำรวจให้ลงมาตรวจสอบนะคะว่าอะไรมันเป็นอะไรนะคะ
ครับ ครับอื
นะคะ
มก็ฝากเรียนเนาะแชร์แชร์คลิปนี้ต่อไปนะครับท่านใดแชร์ได้แชร์นะครับเนาะก็อ่าอยากให้อ่าทางอ่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้กำกับสภ.เต่างอยนะครับเนาะทำไมครับ
ให้ผู้ ขอเรียนเชิญผู้กำกับสพอเต่างอยเข้ามาฟังตรงนี้นะคุณไม่แจ้งเดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปแจ้งนะคะไปแจ้งที่กรมตำรวจลงมาตรวจสอบว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้มีอำนาจในสพอเต่างอยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาโรงพักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่องไอ้เชฟดันไข่ค่ะมันลงคลิปเมื่อกี้นี่เองบริยาตก็ก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะลมก็แรงแรงกับเพื่อน เพื่อน เอฟ ซี ค่ะแต่ว่าพอเห็นคลิปมันค่ะ ที่มันเอาผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาด่าหยาดเรื่องที่ว่า อ่าที่มีปัญหาโรงพักวันนั้นนะคะ หยาดก็มาโรงพักโชคดีค่ะ ร้อยเวรสารวัตรคนเดิมพอดีมี มีอ่า ประชาชนมาแจ้งอยู่หยาดก็เลยออกมารอข้างนอกค่ะนี่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้เองค่ะ เดินเข้าไปห้องเมื่อกี้นี่พอดีสารวัตรท่านมีอ่า ประชาชนแจ้งความ <coughs> แจ้งความอยู่เนาะหยาดก็เลยถ่ายให้ดูค่ะว่า เพิ่งเห็นเชฟไอดันไข่อ่ะ แล้วก็มีแม่ปากปลาร้าคนหนึ่งนะที่มาด่าด่าหยาดแล้วก็บอกว่าจะมาอ่าโรงพักเต่างอยนะแม่ ถ้าแม่มีค่ารถนะแม่คุยว่ารวยนะแม่พอจะมีค่ารถนั่งรถมาก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้เออหรือว่าจะขอความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นี่ค่ะหยาดก็มีรถแค่นี้แหละไม่ได้รวยหรอกค่ะ แต่ <coughs> มาถึงโรงพักแล้วค่ะ อ่าไอเชฟดันไข่นะคลิปมึงที่มีอีแม่เข้ามาด่าเรื่องโรงพักนี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าจะมาร้องเรียนหรือมาอะไรไม่ต้องเห่านะคะ มาเลยอุ้ยลมแรงมากค่ะตอนนี้ ก็คลิปนี้ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี นะคะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ค่ะวันอาทิตย์นะคะ เวลาบ่ายสามโมง ยี่สิบค่ะพอดีหยาดเพชรก็เผลอหลับไปตื่นขึ้นมา มีคนส่งคลิปของไอ้เชฟดันไข่กับแม่ปลารงปลาร้าที่อวด อวดเก่งอวดรู้แล้วก็จะร้องเรียนนะคะอ่ามาตอนนี้มาถึงนี่แล้วค่ะ มาเลยค่ะสารวัตรบอกว่าจะมาร้องเรียนจะมาอะไรก็มาอย่าดีแต่เห่าหอนนะคะ และวันนี้หยาดเพชรก็จะแจ้งคดีหมิ่นประมาทพรบคอมของเชฟดันไข่นะคะ โดยมีเงาเสียงของผู้หญิงคุณแม่ในคลิปนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็บอกก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยขายใหม่นะคะพอดีเพิ่งมาถึงนี่ค่ะเงียบมากโรงพักวันอาทิตย์เงียบมากหยาดเพิ่งมาถึงหน้าตาก็ไม่ได้แต่งค่ะตื่นนอนล้างหน้าแปรงฟันมาเลยนี่ค่ะตอนนี้ก็อยู่โรงพักนะคะ ให้เห็นเลยนะคะ ว่ามาแจ้งความอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แจ้งความจนเกรงใจเจ้าหน้าที่แต่ยังไงเราก็ต้องแจ้งค่ะ เพราะท่านผู้กำกับบอกว่าถ้าโดนรังแกนี่แจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้กำกับสภ.เต่างอยนะคะสภตเต่างอยด้วยที่ท่านเมตตาและเข้าใจนะคะว่าถ้าไม่มีคดีหยาดเพชรก็คงไม่มานะคะ นี่ก็คือมาแจ้งเพิ่มนะคะสำหรับช่องเชฟดันไข่ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ